โอเค สาม สอง หนึ่ง action สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับรายการ เจ้าแห่งการรีวิวอีกเช่นเคยนะครับเอ่อ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ วันนี้ก็จะมี รีวิว เอ่อ Hot Toys นะครับ เป็นโมเดล Hot Toys Falcon นะครับ เดี๋ยวก็จะรีวิวใน อี พี นี้ก็จะรีวิว Falcon นะครับ แล้วก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งผมก็จะรีวิวอีก อี พี หนึ่งนะครับ อี พี ที่ ยี่สิบสอง ก็คือจะเป็นการรีวิวตัว กัปตันมาเวล นะครับ ก็คือจะแยกกันนะฮะ แต่ว่าถ่ายทำในวันเดียวกันนะครับ ช่วงนี้ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็อยากให้ ผู้ชมทุกท่านเนี่ย ชม เอ่อทุกบริบทของผม นะครับ เอ่อสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูรายการผมนะครับ ก็ จะ อยากจะแจ้งให้ทราบว่า รายการผมเนี่ยเป็น รายการที่ รีวิว นะครับ โมเดล ของเล่นของสะสม ก็เกือบทุกชนิดนะครับ เท่าที่รู้จักและเท่าที่หาได้ นะครับ แต่หลักๆจะเป็น โมเดล Hot Toys นะครับ เอ่อบางคนอาจจะไม่ยังไม่รู้จักว่าโมเดล Hot Toys คืออะไร โมเดล Hot Toys ก็คือ เอ่อเป็นโมเดลที่จำลองมาจาก ตัวละครในหนังภาพยนตร์ขนาดหนึ่งต่อหก นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีพวกซุปเปอร์ฮีโร่ นะครับ ค่ายมาเวล ค่าย ดี ซี นะครับ แล้วก็พวกตัวละครจากหนังภาพยนตร์ต่างๆ อื่นๆนะครับ ซึ่ง การผลิตของเขาเนี่ย เขาไม่ไม่ใช้เครื่องจักร นะครับ คือ การผลิตเนี่ยผลิตออกมาน้อย คือบางตัวบางตัวที่มันมันราคาแพงเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเลยคือผลิตออกมาน้อยนะครับ แล้วการการ ทำใบหน้าอะไรเนี่ยเขาใช้ ใช้การการปั้น นะฮะแล้วใบหน้าของตัวละครแต่แต่ละตัวละครเนี่ยคือ ต้องไปขอลิขสิทธิ์จาก ดารา นะครับ ถ้าดารายอมก็คือโอเค ปั้นคือเอาหน้าเขามาแบบวางเทียบเลย นะครับ แล้วก็ปั้น เหมือนเหมือนเอา ผมผมไม่แน่ใจว่าวัสดุมันมันคืออะไรคือเหมือน เป็นการปั้นอ่ะเป็นการปั้นแล้วกันนะครับ แต่ถ้าดาราไม่ยอม ก็ต้องปริ้นรูปจากในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ปั้นตาม นะครับ แล้วเสื้อผ้าเนี่ยก็คือทำออกมาเหมือนตัวละครเลย นะฮะวัสดุก็เป็นผ้าบ้างเป็นหนังบ้างอะไรบ้าง นะครับ แล้ว อายุของมันก็มี นะฮะ มันมีมันมีอายุของมันอะคือ ผ้าก็อาจจะซีดหนังก็อาจจะลอก อะไรอย่างเงี้ย นะครับก็ตามอายุไขนะครับ โอเค วันนี้เราก็จะมาพูดถึง Falcon นะครับ จาก เป็นตัวละครจากจักรวาล เอ็ม ซี ยู นะครับในใน ในค่าย Marvel นะครับ อันเนี้ยอันเนี้ยจะมาจาก Avenger ภาคไอ้ Civil War นะครับแต่ Falcon เนี่ยเขาปรากฏตัวครั้งแรกใน อเมเอ่อกัปตันอเมริกา ที่ที่สู้กับ Winter Soldier นะครับแล้วชุดชุดก็จะไม่ใช่ชุดนี้จะเป็นอีกชุดหนึ่ง นะครับแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย คือเขาเหมือนกับ เคยอยู่ในกองทัพนะฮะ คือจะเป็นอีกชุดหนึ่ง จะเป็นอีกชุดหนึ่งแล้วก็จะมีปีกแต่ ก็จะจะคล้ายๆอย่างนี้แหละนะครับ แล้วทีนี้คือเขาอยู่ในกองทัพแล้วเขาแบบ ทำงานเกี่ยวกับพวกช่วยเหลือ นะครับก็คือแบบ บินขึ้นไปบนท้องฟ้ากับเพื่อนอีกคนหนึ่ง นะครับซึ่งเป็นจำผมจำชื่อไม่ได้แล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่กัปตันอเมริกานะครับกัปตันอเมริกาเนี่ยมาเจอทีหลัง นะครับ แล้วทีเนี้ยเพื่อนคนเนี้ยโดนโดน ไอ้ศัตรูเนี่ยยิงตก นะครับโดนโดนยิง อาร์ พี จี ตก นะครับแล้วก็เสียใจมาก แล้วก็สุดท้ายก็ เอ่อ กลับมาที่ กลับมาที่อเมริกาแล้วก็คือตอนแรกเขาไปเหมือนไปอิรักมั้ง หรือว่าอัฟกานิสถานผมไม่แน่ใจ นะครับฟังจากในข้อมูลใน YouTube มานะฮะ พอกลับมาพอกลับมาบ้านเขาปุ๊บเนี่ยเขาก็เหมือนไปให้ความรู้เกี่ยวกับ สงคราม นะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับแล้วทีนี้ก็มาเจอกับ สตีฟโรเจอร์หรือกัปตันอเมริกา จากการที่ เหมือนไอ้ ไอ้ฟอลคอนเนี่ยนะ วิ่งอยู่ไอ้นี่ไอ้กัปตันอเมริกาก็วิ่งมาวิ่งแข่งกัน สุดท้ายแล้วมันก็กลายเป็นเพื่อนกันสองคน นะครับ ก็โอเคก็ประวัติก็ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวกล่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่อง นะครับจากภาค Civil War ตัวเนี้ย ผมจำไม่ได้แล้วว่าตอนที่มันออกมาครั้งแรกอะราคาประมาณเท่าไหร่ นะครับ แต่ตอนเนี้ยคือราคา เอามือหนึ่งนะ แล้วหายากมาก นะครับ มือหนึ่งก็ประมาณหมื่นแปดประมาณหมื่นหมื่นแปดหมื่นเก้าถ้าถ้ามือสองก็ประมาณหมื่น ไม่เกินหมื่นห้าถ้าโชคดีก็ อาจจะได้ราคาต่ำลงมาอีกนะครับ แต่หายากจริงๆ นะครับ ผมเคย เนี่ยอันเนี้ยผมเพิ่งได้มาเป็นมือสองแล้วสภาพก็ เออก็มีตำหนินะครับ ตอนแรก ผมได้มาเป็นมือหนึ่งเลย แล้วก็ขายไป ก็เสียดายเหมือนกันนะนะครับ แต่ด้วยความจำเป็น นะฮะ โอเค อันนี้ผมเอาตัว figure ออกมาจากกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ขอขยับมาหน่อย อันนี้คือสภาพที่เอาออกมาจากกล่องก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ คือ figure ตัวเนี้ย ต้องต้องใช้ ค่อนข้างพื้นที่ในการโชว์ ถ้าแบบจะโชว์แบบกลางปีก นะครับ ก็ต้องมี คือถ้ามีตู้ มันต้องใช้พื้นที่หน่อย นะครับ ก็หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ ตำหนิก็คือ ไอ้ตรงสายเข็มไอ้ตรงเนี้ยมันขาดนะครับ อันนี้คือโชคดีที่หาได้ นะครับ คือมือหนึ่งเนี่ยไม่ต้องพูดถึง หาไม่ได้แน่นอน มือสองเนี่ยแบบ ห้าสิบห้าสิบอะนะครับ ถ้าโชคดี คือหาได้มือสองนะครับ แล้วยิ่ง ยิ่งถ้าเกิดราคา ต่ำลงมาอีกแล้วสภาพดีโอ้โห คือรับรอง คือถ้ามีคนโพสต์ขายปุ๊บอะสมมติว่าโพสต์สักสักหมื่นหมื่น สักสักแปดเก้าพันอย่างเงี้ย รับรองคนแย่งกัน คือมีคนขายโพสต์ขายหลายทีแล้วผมนี่ไม่ทันเขาสักที นะครับ คือโพสต์ แบบ ยังไม่ถึงห้าวินาทีไปแล้ว นะครับ หลายทีแล้วผมเนี่ย นะครับ คือถ้ามีเงินอ่ะ ผมเอาเลย นะครับ เพราะว่าตอนนี้คือฟอลคอนหายากมาก คือบางตัวตอนเนี้ยบอกเลยว่าหายาก นะครับ พอพอบางตัวหายากปุ๊บอะ คนก็จะเอามาปั่นราคา นะครับ คือผมก็เป็นคนหนึ่งที่แบบ คือถ้ามันมันไม่คือเล็ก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 น้อยๆคือตำหนิอย่างเงี้ย เนี่ย คือมันก็ไม่ไม่ คือถ้ารับคือรับได้ก็ไม่ซีเรียสก็ โอเค คือพอรับได้นะครับ กำลังคิดอยู่ว่าถ้าติดกาวตาช้างนี่มันจะติดได้ไหม แต่กลัวไป damage กับตัวผ้าเหมือนกันนะ แต่ก็ไม่ควรเลย ปล่อยไว้อย่างนี้นะ หรือไม่ก็ตัดออกไปเลยจบ นะครับ วิธีแก้ แต่ก็เอาไว้อย่างนี้แหละผมว่านะ ส่วนใหญ่เนี่ย Hot Toys เนี่ยนะครับ เขาจะเน้นโชว์ นะครับ ไม่ค่อยเน้น ไม่ค่อยเน้นเล่นเหมือนของเล่น พวกแบนไดอะไรสักเท่าไหร่ ไม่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 เน้นไม่เน้นเล่น เหมือนพวกของเล่นญี่ปุ่นนะครับ ก็หลักประมาณคล้ายๆกันดั้มกันดั้มก็เล่นบ้างโชว์บ้าง นะครับ แต่อันนี้คือ Hot Toys เนี่ยส่วนใหญ่จะเน้นโชว์แบบแล้วก็เปลี่ยนอุปกรณ์อะไรต่างๆนานาเนี่ยนะฮะเน้นโชว์อย่างเดียวโชว์ในตู้นะ นะครับ ถ้ามีถ้าถ้าทำตู้ได้ก็ควรทำนะครับ ถ้าแบบมีโมเดลหลายตัวก็ทำตู้เหอะ โอเค เอ่อเรามี figure มาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าในกล่องเนี่ยมันมีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็น คล้ายๆอุปกรณ์ที่ติดอยู่หลังเขานะครับ คือเป็นเหมือนกับเป็นปีกอะนะครับ จะพูดว่าเป็น backpack ก็ไม่ใช่ backpack นั่นก็กระเป๋า นะฮะ เอ่อแล้วก็จะมีเหมือนเป็น เป็นนก โดรนอ่าเรียกว่าโดรนแล้วกันนะครับ โดรนคือ Falcon เนี่ยเขาจะใช้โดรนอันเนี้ยคือแบบลาดตระเวนนะครับ แต่หลักๆมันก็จะติดอยู่ที่ไอ้ backpack ข้างหลังนะใช้คำว่า backpack ก็ดีกว่าง่ายสุด นะครับ วิธีประกอบก็คือ เอาอันนี้ออก นะครับ เอา มันจะมีมันจะมีไอ้ด้านข้างเนี้ยเอาออกมา สองอัน แล้วก็เอาอันนี้เข้าไป นะครับ ยังไงวะลืมไปแล้ว เนี่ย นี่นะครับ แล้วก็ก็ติดไปที่ข้างหลังอย่างนี้ นะครับ คือเวลาปกติมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย นะครับ แต่ถ้าเวลากางปีกออกมามันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเราก็ มาดูตอนที่กางปีกกันแล้วกัน เดี๋ยวเราค่อยค่อยมาดูตอนกางปีก เอ่อ มันจะมี มีปืนมาให้อีกนะครับ เป็นปืนปืนกล นะครับ สองอัน แล้วด้านข้างที่แขนเขาอะนะก็มีปืนอีกอันหนึ่งปืนเล็กๆนะครับ ฟอลคอนจะมีแถมเป็นแว่นตา นะครับ มันให้ด้วย ในเนี้ยในในในหนังเนี่ย อันเนี้ยคือจะเป็นเหมือนแบบ เป็นแว่นตาคอมพิวเตอร์ ซึ่งเขาสามารถ ใช้อันเนี้ยมอง แล้วจับ วัตถุต้องสงสัยได้นะครับ ก็ใส่ไปที่หัว แต่ ในคู่มือเนี่ยเขาก็เตือนว่า ก็ใส่ได้แต่ก็อย่าใส่นาน เพราะมันก็จะทำให้แบบ ตรงหัวเขาเนี่ยมัน มันมีรอยบ้างอะไรบ้างเนี่ย ก็ต้องยอมรับนะครับ โอเค อันนี้จะเป็นเหมือนเกราะ ที่ติดอยู่ที่ปีกนะฮะ เป็นเกราะที่ตอนแบบ เปิด missile ออกเอ้ยเปิด เปิดออกมาแล้วมี missile ออกมานะครับ ติดอยู่ที่ปีกสองอัน นี่ก็จะเป็น เป็นเกราะที่ตอนตอนปิดปิด missile อยู่ แต่ถ้าเป็นเปิด missile อยู่ก็จะเป็นอย่างนี้ เนี่ย มี missile โผล่ออกมานะครับ แล้วก็แน่นอนมีมือแถมมาให้ อ่า เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูปีก แล้วก็วิธีใส่ ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะ ก็จะโชว์แบบ เดี๋ยวจะมีมีฐานมาให้เดี๋ยว ส่วนใหญ่ก็จะโชว์แบบ เอ่อ ติดไว้กับฐานเหมือนฟอลคอนเนี่ยกำลังบินอยู่ นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดู อันนี้จะเป็นปีก นะครับ คือมันมันมันกว้างอะนะครับผมถึงบอกว่ามันต้องใช้พื้นที่ นะครับ ปีกมันยาว และวิธี แล้วส่วนใหญ่คือถ้าถ้าโชว์ไว้อย่างเงี้ยนะ เนี่ยถ้าถ้าแบบ โชว์ไว้อย่างเงี้ย มันจะเหมือนมันจะค่อยๆลงมา คือมันหลุมฮะ ตัวสปริงข้างใน นะครับไอตัวก่อนอะ ผมเลยเอาแบบ ตัวก่อนนะผมเอาไอ้กาวใส่ไว้ข้างใน ไม่ให้มันหลวมคือมันก็มีบ้างแหละพลาสติกอะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใส่ปีกกัน ก็คือใช้อันเนี้ยนะครับ ไอ้ backpack เนี่ย แกะด้านข้างนี้ออก Hot Toys เนี่ยต้อง วิธี วิธีเล่นวิธีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับต้องค่อยๆ คือถ้าถ้าท่านดูที่กล่องเนี่ยเขาจะเขียนเขาจะเขียนว่า ต้องอายุห้าสิบเอ้ยต้องอายุสิบห้าปีขึ้นไปนะครับถึงจะเล่นได้ เพราะว่าถ้าเป็นเด็กมาเล่นเนี่ยเขาไม่รู้จักระมัดระวังก็คือมันก็จะหักได้อะไรได้ นะครับ เพราะฉะนั้น ต้องเป็นเด็กโตหน่อยถึงจะเล่นได้ต้องอายุสิบห้าปีขึ้นไป นะฮะ วิธีการใส่ปีกก็คือว่ามันจะมี นะครับมีอันนี้ มีเป็นแท่งเนี่ยใส่เข้าไปที่ที่รู นะครับใส่เข้าไปอย่างนี้ จริงๆผมทำหน้ากล้องผมไม่ค่อยถนัดนะ จริงๆมันต้องใส่แบ็คแพ็คเข้าไปก่อนนะผมลืม นี่ มันจะมีล็อกพอดีเป๊ะ นะครับ นี่เห็นไหม เดี๋ยวเรา มาดูฐานกัน กับเสา คือฐานมันก็จะใหญ่หน่อยเนี่ยนะครับ เสาอันนี้ก็จะเป็นเสาแบบว่าโยกสามารถ โยกได้ คือมันสามารถดัดได้นะครับ แล้วก็เขาจะมีตัวก้ามปูมาให้ นะครับ แต่ว่าตอนเนี้ย ชั้นที่ผม โชว์พวก ไอ้ character จาก Endgame เนี่ยค่อนข้างเต็มแล้ว ผมคงจะไม่ ไม่ตั้งฐานหรอก อาจจะตั้งโชว์เฉยๆ นะครับ เนี่ยคือเรา แต่ถ้าท่านอยากแบบ เนี่ย นะฮะท่านก็ตั้งโชว์อย่างนี้แบบ โชว์แบบว่ากำลังบินอยู่อะ Falcon กำลังบินอยู่ก็โชว์อย่างนี้ นะครับ แต่ถามว่ามันจะสามารถ damage ไอ้พวกอะไรที่อยู่บนเสื้อผ้าได้ไหม มันก็สามารถทำได้ มันก็อาจอาจจะสามารถ damage ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวัง นะครับ ก็โอเคก็ เท่านี้ นะครับสำหรับ Falcon ในภาค Civil War นะครับ Falcon เนี่ย เอ่อตัวแรก นะฮะ ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมว่าไม่ค่อยมีขายแล้วมั้งหายากแล้วอะ ยิ่งตัวนี้ยิ่งหายากเข้าไปใหญ่เลยนะแล้วก็ เดี๋ยวจะมี หนัง ภาคแยกนะครับ ที่จะมี Falcon กับบักกี้ นะครับ แสดงร่วมกัน คือชุดก็จะเป็นอีกชุดหนึ่ง นะครับ แต่ผมชอบชุดนี้ มากกว่า ไอชุดไอชุดใหม่ที่กำลังจะมาเนี่ยก็จะเป็นออกแนวสีขาวๆ นะแล้วก็มีอาวุธก็คือเป็นโล่ ได้รับโล่จากกัปตันมา ซึ่ง เอ่อตอนสุดท้ายของ Endgame เนี่ยก็คือกัปตันเนี่ยแก่แล้ว ก็ไม่สามารถที่จะเป็น ซูเปอร์ฮีโร่ได้แล้วนะครับ โอเค ก็ สำหรับ อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็คงประมาณเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมก็คง ยุติการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ อ้อ อีกอย่างหนึ่งคือ ก่อนที่จะเล่น ผมแนะนำ ดูคู่มือก่อน นะครับ ว่า มันประกอบอะไรยังไงนะครับ แล้วมันมีข้อห้ามอะไรนะครับ ถ้า ไม่อ่านก่อนเราทำอะไรไปเนี่ย มันก็อาจจะทำให้แดม ทำให้เสื้อผ้าไอ้ชุดอะไรต่างๆเนี่ยเสียหายได้ นะครับ ก็โอเค ถ้าท่านชอบก็กดไลค์ ไม่ชอบก็ กด dislike ก็ได้ นะครับ ถ้า อยากจะดูอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มานะครับ กด ถ้าจะให้ดีก็กดแชร์ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปของผมต่อไป นะครับ ซึ่งผมเองก็เพิ่ง เพิ่งจะมาทำ ตอนนี้ก็ อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด แล้ว แล้วก็เพิ่งจะผ่านผ่านกฎเกณฑ์ของ YouTube มาได้สักระยะหนึ่งแล้ว นะครับ คืออยากทำไปเรื่อยๆ นะ แล้วก็ยังของเนี่ยก็ยังมี ยังมีให้รีวิวอีกเยอะ นะครับ อีกหลายชิ้น ไม่ได้มีแล้วไม่แล้วไม่ได้มีเฉพาะฮอตทอยอย่างเดียวด้วย นะครับ มีอย่างอื่น อีกเยอะ นะฮะ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกัน วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ